สวัสดีค่ะ วันนี้กี้จะชวนเพื่อนๆมาดูผักและผลไม้ที่สวนหลังบ้านค่ะ มีต้นขนุนด้วยนะคะ มีต้นกล้วยอยู่หลายต้นนะคะ ต้นนี้เป็นกล้วยหอมสักหน่อยคงพร้อมทานแล้วค่ะ อันนี้ต้นลำไยนะคะ เริ่มติดลูกแล้ว ไว้เดี๋ยวกี้มาอัปเดตอีกทีนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ พันธุ์ที่ไว้ใส่ส้มตำค่ะ มีลูกที่เริ่มแดงแล้วนะคะ วันนี้กี้จะเก็บไปทานแล้วค่ะ ก่อนที่ลูกมันจะแตก แล้วก็ยังมีมะนาวไร้เมล็ดด้วยค่ะ ต้นมะเขือเปราะค่ะ มีลูกพร้อมทานแล้ว วันนี้จะเก็บแล้วค่ะ จริงๆแล้วกี้ไม่ชอบทานมะเขือนะคะ ต้นนี้พ่อปลูกไว้ทานเองค่ะ เดี๋ยวเก็บไปไว้ให้พ่อทานค่ะ มะเขือยาวต้นเตี้ยๆแต่ก็ออกลูกพร้อมทานแล้วค่ะ กี้ก็จะเก็บไปให้พ่อเหมือนเดิม ส่วนพวกนี้เป็นผักกาดเขียวกวางตุ้งนะคะ พ่อหว่านเมล็ดเอาไว้ โดนทั้งแดดทั้งฝนเริ่มเหลืองแล้วค่ะ วันนี้กี้จะถอนพวกต้นแก่ๆไปไว้ทานค่ะ แท้ๆผักปลอดสารจากสวนครัวหลังบ้านค่ะ อย่าลืมล้างให้สะอาดก่อนทานนะคะ ผักปลอดสารจากสวนค่ะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ